หลังจากที่ซีรีส์ขบวนการโลกจักรกล zenkaiger ตอนอวสานได้ฉายจบลงไป ทางโตเอก็ได้ประกาศภาพยนตร์ V Cinex เรื่องใหม่ของแฟรนไชส์เซนไต พร้อมกับได้ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้ว โดย V Cinex ภาคนี้จะใช้ชื่อภาคว่า zenkaiger vs kiramager vs senpaiger นั่นเอง ซึ่งภาคนี้จะเป็นการโคจรกันระหว่างขบวนการโลกจักรกล zenkaiger กับขบวนการรุ่นพี่อย่างขบวนการมณีมนตาคิราเมเจอร์ แต่จะมีขบวนการบุคคลที่สามเข้ามาร่วมแจมด้วย ซึ่งนามนั้นก็คือเซนไปเจอร์ ซึ่งเซนไปเจอร์ที่ว่านี้คือขบวนการหาอะไรกันแน่ ทำไมเราถึงไม่เคยรู้จักชื่อขบวนการนี้มาก่อนเลย โดย V Cinex zenkaiger vs kiramager vs senpaiger จะฉายแบบจำกัดโรงภาพยนตร์ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 29 เมษายนนี้ และจะลงในแผ่น DVD และ Blu-ray เพื่อจัดจำหน่ายในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยสิ่งที่น่าสนใจใน V Cinex ภาคนี้มีอยู่หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น เนื้อเรื่องในภาคนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลังจบซีรีส์ขบวนการ zenkaiger ไป สาเหตุที่ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลังจบซีรีส์ก็เป็นเพราะว่าตัวร้ายตัวใหม่ประจำภาคนี้แม่งมานั่งบัลลังก์ของจักรวรรดิโทจิเทนซะงั้น ถ้าเป็นเนื้อเรื่องในซีรีส์จักรพรรดิของโทจิเทนอย่างบอสโควัตคงไม่ยอมให้ใครมานั่งบัลลังก์ของตัวเองแน่ แต่ที่ไอตัวห่านี่มานั่งบัลลังก์ได้ก็คงเป็นเพราะว่าไอบอสโควัตกับพวกโทจิเทนที่เหลือได้ตายห่าไปแล้วในซีรีส์เลยคาดเดาว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลังจบซีรีส์หรือหลังจากที่โทจิเทนได้ล่มสลายไป ซึ่งไอตัวร้ายตัวนี้มันเป็นอะไรกับบอสโควัตหรือเปล่า เป็นญาติหรือเป็นพี่น้อง หรือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแน่ถึงได้มานั่งบนบัลลังก์นี้ได้ ก็คงต้องรอดูกันต่อไป และตัวร้ายอีกตัวที่ใส่หน้ากากหมาทองหรือจิ้งจอกทองอะไรก็ไม่รู้ ที่คาดว่าน่าจะเป็นองครักษ์ของไอตัวที่นั่งบัลลังก์ไปเมื่อกี้ มันก็ได้ถือปืนเกียร์โทจิเกอร์ของสเตซี่ซ่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมปืนของสเตซี่ถึงได้ไปอยู่ในมือของไอเจ้าหน้ากากทองตัวนี้ได้ หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสเตซี่กันแน่ และการที่พวก zenkaiger โคจรมาเจอกับขบวนการรุ่นพี่อย่างคิราเมเจอร์ ณสถานที่ที่ดูเป็นเหมือนร้านอาหาร แต่บรรยากาศมันแปลกๆ เหมือนพวกเขาถูกขังอยู่ในโลกต่างมิติยังไงไม่รู้ แต่พวกมึงกินข้าวกันสบายเฉิบเลย ถ้านี่คือมิติที่พวกเขาถูกกักขังจริงๆ แล้วทำไมต้องเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นด้วยล่ะ แล้วดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่พวก zenkaiger กับพวกคิราเมเจอร์แล้วล่ะครับ เพราะมีมือของบุคคลที่สามกำลังใช้ครีมคีบเนื้อย่าง ร่วมกับเซไคเซอร์กับคิราเมเลสอยู่ด้วย ซึ่งไอมือของบุคคลที่สามที่ว่านี่คาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มขบวนการที่ไม่ทราบที่มามาโคจรใน V Cinex ภาคนี้ด้วย นั่นก็คือขบวนการเซนไปเจอร์นั่นเอง แล้วไอเซนไปเจอร์ที่ว่าคือขบวนการอะไรกันแน่ทำไมเราถึงไม่รู้จักขบวนการนี้เลย งั้นเราลองไปหาคำตอบหรือไปไขปริศนากันดีกว่า โดยไอ้คำว่าเซนไปจากเซนไปเจอร์เนี่ยมันเป็นคำภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลตรงตัวเลยก็คือรุ่นพี่นั่นเองใครที่เคยดูพวกอนิเมะแนวพระเอกเป็นรุ่นพี่นางเอกเป็นรุ่นน้องโดยเฉพาะในรูปแบบซับไทยก็คงจะได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆนะครับงั้นก็สันนิษฐานได้เลยว่าขบวนการเซนไปเจอร์นั่นก็คือเหล่ารุ่นพี่ซุปเปอร์เซนไตจากแต่ละขบวนการที่มารวมตัว tag team กันเป็นขบวนการใหม่ก็เป็นได้อารมณ์คล้ายๆมินิซีรีส์สุดดวลเดือดสุดยอดขบวนการเซนไตนั่นแหละที่เอานักรบเซนไตแต่ละขบวนการมา tag team กันเป็นทีมรูปแบบใหม่อารมณ์ประมาณนั้นนั่นแหละแบบนี้ก็น่าสนใจไปใหญ่เลยแล้วมีรุ่นพี่เซนไตคนไหนบ้างที่มา tag team กันเป็นขบวนการเซนไปเจอร์โดยเฉพาะไอ้มือของบุคคลที่3นั่นน่ะมันเป็นมือของรุ่นพี่เซนไตคนไหนกันแน่มีผู้ต้องสงสัยอยู่3คนด้วยกันที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของมือบุคคลที่3ท่านนี้และน่าจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มเซนไปเจอร์อีกด้วยประเดิมผู้ต้องสงสัยคนแรกเลยก็คืออากาศเรนเจอร์หัวหน้าของกลุ่มขบวนการ5จอมพิฆาตโกเรนเจอร์นักรบสีแดงคนแรกในประวัติศาสตร์เซนไตและเป็นต้นแบบให้กับดีไซน์ของเซไคเซอร์หัวหน้าของกลุ่มขบวนการโลกจักรกลเซไคเจอร์ถ้าเขาคือเจ้าของมือปริศนาและเป็นหัวหน้าของกลุ่มเซไปเจอร์แล้วก็สมาชิกที่เหลือก็คงจะเป็นเหล่าต้นแบบของเหล่าคิไคนอยทั้ง4แน่ๆเลยมีทั้งไทแรโนเรนเจอร์เกคิต้นแบบของเซนไคจูรันกาโอเยโร่ต้นแบบของเซนไคกาออนมาจิพิงต้นแบบของเซนไคมาจีนและก็โบเคนบลูต้นแบบของเซนไคบลูนถ้ากลุ่มเซนไปเจอร์คือพวกเขาเหล่านี้จริงการที่นำเอาตัวต้นแบบมาโคจรเจอกับตัวเลียนแบบอย่างนี้มันคงจะเป็นอะไรที่โคตร fan service เอามามากเลยอารมณ์ประมาณตอนอุลตร้าแมนทริกเกอร์เจอกับอุลตร้าแมนทีก้านั่นแหละแต่ว่ามือข้างนั้นจะใช่มือของอากาศเรนเจอร์คนนั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะชุดต่อสู้ของอากาศเรนเจอร์จะไม่ได้ทำมาจากผ้าที่เป็นผ้าสแปนเด็กแต่มือของบุคคลที่3ในภาคนี้ชุดดันทำมาจากผ้าสแปนเด็กนั่นน่ะสิเลยก้ำกึ่งอยู่นิดหน่อยว่ามือของบุคคลที่3ในภาคนี้จะใช่อากาศเรนเจอร์หรือเปล่าแล้วถ้าในภาพนี้ไม่ใช่อากาศเรนเจอร์จริงๆแล้วก็แล้วนั่นเป็นมือของใครล่ะผู้ต้องสงสัยคนที่2ที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของมือบุคคลที่3ท่านนี้อีกคนนั่นก็คือเซนไคเรสนักรบเซนไตตัวพิเศษที่ปรากฏตัวเฉพาะใน spin-off ของเซนไคเจอร์เขาเคยคิดจะแย่งตำแหน่งหัวหน้าทีมเซนไคเจอร์ไปจากไคโตะเพราะหัวหน้าของขบวนการเซนไตต้องเป็นสีแดงเท่านั้นและสมาชิกในขบวนการต้องเป็นมนุษย์ล้วนกันหมดไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์ล้วนกันหมดแบบพวกเซนไคเจอร์แต่ต่อมาเซนไคเรสก็ได้ยอมรับพวกเซนไคเจอร์ว่าเป็นขบวนการเซนไตอีกขบวนการหนึ่งแล้วก็ได้หายตัวไป ซึ่งก่อนที่จะหายตัวไปเซนไคเรสเคยลั่นวาจาไว้ว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับขบวนการใหม่ของเขา เพื่อที่จะกลับมาแย่งตำแหน่งขบวนการลำดับที่ 45 ไปจากพวกเซนไคเจอร์ แล้วก็หายลับไปเลย ซึ่งไอขบวนการใหม่ที่ว่านี่จะใช่ขบวนการเซนไปเจอร์หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นสมาชิกที่เหลือของขบวนการเซนไปเจอร์ ถ้าไม่ใช่พวกรุ่นพี่อย่างทาเรโนเรนเจอร์ กาโอเยโร่ มาจิพิง และโบเคนบลูมาเอง ก็น่าจะมีดีไซน์ที่ได้ต้นแบบมาจากพวกรุ่นพี่เหล่านี้ แล้วตั้งชื่อขบวนการว่าเซนไปเจอร์เพื่อล้อพวกเซนไคเจอร์ว่า กูเนี่ยดูเหมือนพวกรุ่นพี่กว่ามึงอีก ไอพวกหุ่นกระป๋องตอกต่อยเอ้ย แต่พอกลับมาดูภาคนี้อีกทีแล้ว ผมกลับคิดว่าไม่น่าใช่เซนไคเรสหรอกครับ เพราะเซนไคเรสจะสวมใส่กำไลสีทองไว้ที่ข้อมือแบบเดียวกับเซนไคเซอร์ แต่มือของบุคคลที่ 3 ในภาคนี้ดันไม่สวมใส่กำไลข้อมือสีทองนะสิครับ เลยคิดว่าในภาพนี้น่าจะไม่ใช่เซนไคเรสหรอก แถมพี่แกก็มีตัวตนแค่ในความฝันของไคโตะเท่านั้น ไม่มีตัวตนในโลกจริงหรอก ตัดตกไปได้เลยคนนี้ แล้วถ้าไม่ใช่ทั้งเซนไคเรสไม่ใช่ทั้งอากาศเรนเจอร์ แล้วจะเป็นใครไปได้อีกล่ะ เพราะงั้นถึงมีผู้ต้องสงสัยคนที่ 3 ที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของมือปริศนาในภาพนี้ ก็อย่างที่หลายๆคนเดากันไว้เลยว่า เขาคนนี้อาจจะเป็นเมกาเรสดาเตเคนตะจากขบวนการคลื่นไฟฟ้าเมกาเรนเจอร์ก็ดูเข้าเขาอยู่นะ เพราะเฮียแกชอบกินเนื้อย่างเป็นชีวิตจิตใจ แถมปีนี้ก็ยังครบรอบ 25 ปีซีรีส์ขบวนการคลื่นไฟฟ้าเมกาเรนเจอร์อีกด้วย มีแนวโน้มที่เขาจะเป็นเจ้าของมือปริศนาในภาคนี้สูงเลย แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าของกลุ่มขบวนการเซนไปเจอร์อีกด้วย แบบนี้ก็คงเดาสมาชิกที่เหลือของเซนไปเจอร์ยากแล้วล่ะ ว่าจะมีรุ่นพี่จากขบวนการไหนมาบ้าง งั้นเรามาลองทายกันเล่นๆดีกว่า ว่าจะมีรุ่นพี่จากขบวนการเซนไตขบวนการไหน มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของขบวนการรุ่นพี่รับน้องอย่างเซนไปเจอร์กันบ้าง เชิญมาแชร์ความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย เพราะกูก็คิดอะไรไม่ออกแล้วว่าไอ้ขบวนการเซนไปเจอร์คือขบวนการหายอะไรกันแน่เนี่ย และปิดท้ายกันด้วยไอเทมใหม่ที่จะมีบทบาทใน VC Next Zenkaiger vs Kiramager vs Senpaiger กับคิราเมเซนไคจูเกียเซนไตเกียรูปแบบใหม่ที่ย้อมแมวมาจากเซนไคจูเกียที่เอาไว้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์เซนไคเซอร์กับซุปเปอร์ทูไคเซอร์ซึ่งที่มาของไอเทมชิ้นนี้แล้วก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง มีลูกเล่นความสามารถอะไร และทำไมถึงมีคำว่าคิราเมจากคิราเมเจอร์อยู่ในชื่อนี้ด้วย ก็คงต้องรอติดตามกันใน VC Next Zenkaiger vs Kiramager vs Senpaiger เดี๋ยวก็คงจะมีตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 3 ตามมาทีหลังแล้วครับ น่าจะได้รู้หน้าตาจริงๆของขบวนการเซนไปเจอร์ว่ามันคือขบวนการหาเหวอะไรกันแน่ จะเป็นขบวนการรวมพลรุ่นพี่จริงไหม ก็คงต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไป ก็จบกันไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกในคลิปนี้ เป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้งก็อย่างที่บอกไปแล้วครับ ว่าถ้าขบวนการ senpaiger คือขบวนการแนวรวมพลรุ่นพี่แล้วก็ จะมีรุ่นพี่ขบวนการไหนบ้างนะ ที่มาเป็นสมาชิกในขบวนการนี้ มาเดากันเล่นๆในช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมนี่คิดอะไรไม่ออกเลยครับ ว่าใน senpaiger จะมีรุ่นพี่คนไหนมาอยู่ในขบวนการนี้ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยละครับ เพราะมีนักรบเซนไตหลายๆ คนหลายๆขบวนการอยู่เยอะเลยละครับ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะ และสุดท้ายนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye ละ see you again.